192เด้อค่ะ FC 192แล้วก็คุณลุงเนาะค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันเนาะค่ะ เพิ่นมาบอกว่ามึงบ่ต้องเสียใจดอกเด้อเพิ่นว่าแม่นผู้ใดบ่ซอยมึงก็ซ้ำพ่อก็สิซอยมึงคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นเห็นแต้วที่ว่าแต้วบนเลี้ยงหมอลำเนาะค่ะเพราะว่าแต้วก็หนักใจอยู่ว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมีคนมาซอยเลี้ยงค่าหมอลองหมอลำเฮ็ดจั่งใดน้อ FC ถูกเลขไปแล้วคือเงียบคือมิดแท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาบอกเนาะค่ะมึงบ่ต้องน้อยใจดอกงวดนี้น่ะพ่อก็สิให้มึงคือเก่า เพิ่นมาลูบหัวแต้วเบาๆเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า54เด้อลูกเพิ่นว่า54 192แล้วก็54
นี่คือเลขส่วนตัวของน้องแต้วบ่ครับที่
เป็นเลขส่วนตัวของน้องแต้วเองเนาะค่ะเนาะให้ท่านพิจารณาเอาอย่าว่าหลายตัวมาที่นี่เดือนนี้เนาะค่ะ เป็นงานวันเกิดของแต้วเนาะค่ะ เป็นงานวันเกิดของแต้วพอดีเนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆปีจะออกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาที่ว่าออก32เนาะค่ะก็ครบ32ปีพอดี กะบ่แน่เนาะค่ะมื้อวานเนาะค่ะ งานวันเกิดแต้วเกิดวันที่26เนาะค่ะ2537เนาะค่ะ ตัวเลขที่แต้วชอบเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะออกเป็นเลขงานวันเกิดเนาะค่ะบ่แน่ สรุปตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับสรุปเลยครับให้พี่น้องลงทุน
เอาแบบเร็วๆเร่งด่วนเนาะค่ะ
ครับให้พี่น้องลงทุนตัวใดครับ
เพราะว่า เดี๋ยวให้บ่าวอีสานเพิ่นสิเขียนเพิ่นเขียน
สิเขียนเอาสิเขียนโลด
จะมี192
ลงพิมพ์ครับ
192